บทสวดพระสหัสไนสำหรับบทสวดพระสหัสไนนี้เป็นบทที่มาในพระอภิธรรมปิดกธรรมสังคีนีเรื่องสุดที่กะปฏิปทาพันในในตอนที่พระพุทธองค์เสด็จขึ้นไปเทศนาโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวเดึงจึงเป็นบทสวดอีกบทหนึ่ง ที่นิยมใช้สวดในพิธีบําเพ็ญกุศลอุทิศไปให้ผู้ล่วงลับไปแล้วโดยท่านจะเริ่มสวดด้วยบทนมัสการพระพุทธเจ้าก่อนแล้วจึงสวดบทพระสหัสไนต่อไปนี้เป็นลำดับไปบทสุทธิกะปฏิปทา กุสลธรามากุาลธรามาปยากาตธรรมากาตเมธามากุาลายาสเมสมเยโลกุตาราชา คาเวเทเตคาตานังปะหานาปะทามายาภูเมยาปะเตยาเวเวเจวะกามเยปะทามชานังโอปาสาปัเทา ตาเตโตคาปาเตปาทางทานทานเป็นอย่างทตคาปาเตปาทางเก็ปาเป็นยางโสคาปาเตปาทางทานทานเป็นอย่างโข ฏิปาทางเกปาเพยังตัดสามิงสามเยปานสอหอติงอาเวงเคปองหอติงอิเมนธรรมมากุสลา มโกสาายนสัเมสามายโรกวตารงทางนาเวตนยานิกาอาปจจยาคาเมทเทคตานังปา เวตังกวิจาระนังบัวปัสสะมัตติยังชานังเอาตติยังชานังเอาจตโตทังชานังเอาปัตตมังชานังปัญจมังชานัง ปัสสัปา,ชาัชเวหาระเตโุกขาปะเตปะทางทานทาเป็นอย่งางโทขาปะเตปะทางเกปาเป็นอย่างสรงขาปะเตปะทางทานทาเพนอย่งองางโรง ะทางเกปาเพนยังต <ersch> ัดสาเมสามาเยทานสวงโหติงอาเวเคปอโหติงอิเมธามมาคุสาลาบทสุญญตะมูลกะปฏิปทา กตเมธามาโกสลาญสเมงสามยโลกตารังทานังอาเวเตเนยานิการาปาจายาคามเมงเทเทิาตานัง ปาหายาปะธามายาโพเิยาปาเตยาเวเวเจวะกามเมยปาธามังชานังปัสามปาชาเวหาเตโตคาปาตปปาทังทานทัง Sonja tang soka, bate ba tang kiê ba vinh yang, sonja tang soka, bate ba tang yát tăng tán sang mế sang ma ye phàn so ho tịnh a we khế po ho โกสาลาญาสเมงซาบายโลกกตารังตานาเวเตนยานนกามาปัญยคาเมงเทเทคาตานาปะ ปัตายะพมยาปัตติยเวตากเวจารานังบัวปัสมมทุติยงชานังเอาตาเติยงชานังอาจัตุทังชานังอาปัตางชานังปันจมแมงชนาง อบาสามปานเปหราเตโทขาปาเตปทางทานทางเพียนยางสซญยะตังโทขาปาเตปทางเคปปาเพียนยางโซญยะตังโุขา ປະຕິພາທາງທານທາເພນຢ່າງສົນຍະຕ່າງໂສຂາປະຕິພາທາງປະ สังโุนยะต่างตัดสังมิงสัมาเยตสุโตเอาเวเทปปโหเทหเมธามากุสลัวอดอปปิิหิตตัปฏิปทา กตเมธามากุสลานยามิเองสามเยโลกุนตารังชาังภาเวเตนิยานิการอาปัจจัยคางเมงเพติคตาตานังปานาย ปัตตามายาควมียาติยาเวเจวะกามเมหปัตตางชาณัอุปสัมปัจะาวอารเตโลกาปัติปัตางทานทาเพยยังอาปานิตตังทุ ອະປະຕິປະທາງເຂົ້າເປັນຢ່າງອຳປະເນຫິນທາງສຸຂາປຕປທປັນຢ່າງ s มต <kung> ังโสฆาปะติปะทานเกปงเนยังอ <ım 999> <hadow giving quin> <spe> ัมานิหิังตัสสะเมงสะมะเยปะสโหติหะเวคะโหติยิเมธัมมกุสะลา มากุสาลายัสาเมงสามเยโลกุตารังทานังบาเวเตเนย่ากังคาปจัยยาางเมงเทิทิคาตานังปหา ธนมายาโพเมยยาปาเตยเวตาะเวจารานังโ ปาสามานุติยังชานางเอาตตติยังชานางเอาจาตุนทางชานางอาปัาธมังชานางปัาจมังชานางอุปาสามป่านชาวเว ตุกขาปาปทางทานทานเพนยังอามปาเนหิตังตุกขาปทางเปพนงอัมปาเนหิตสุขตทางทนท เป็นทังโสขาเปติปัตตังเขปามินยางอาเป็นอิตงตัสเมสัมมาผันโสโหติอเวเขปโหติเมธามากุสลั อธิปติกาตาเมธามากุสลานยานสเมสมายโดกุณตารังชานังภาเวเตเนยานิกาอามปัจจายาคาเมงเทติคาตา ามายาภูมิยาปานิยาวิเวเจวะาเมหิปัตมังชานังอุปัสสัมปัชาวิหารติทุกขา

पतया वे मांसा पायाम सो เวริยาติปะทะยยังเจตตาทิปะทะยังเวิมังสาทิปะทะยยังสุขะปะเทปะทางเขปะเป็นยังชันทางทิปะทะยังเวริยาติปะทะยยังเจ Tế phàm tế giả, nguyện mang sát tế phàm tế giả, thân sanh sanh ma ya phật so ho tê a we ke po ho ตเมธามากุสลานยาสิเมงสามายโลกุณตารังชานังภาเวเตนิยานิกังอาปัจจยาคาเมงเทเทคตานังปาหานายปาทามายา ปันติยาวิทังกะวิจารานังโกปัสส มาทุติยังชานังอัตติยังชานังอาตถตุนท a งชานังอัปปะทะมังชานังปันตะมังชานังอุปัสสัมปาทะเวหารเตทุกขาปะเตปะทังทันทาเป็นยังชานท tê ba a thơ yang mi vê yang tê ba a thơ yang ao chiên a tê ba a yang mi măng sa yang kiếp băng ธิปะหะเยยังวิริยาธิปะหะเตยยังอัจเจนาทิปะหะเตยยังวิมังสาธิปะหอเตยยังสุขาปะติปะทางทานทาน Chanta, yang. Priya, yang. Cita, yang. Mangsa, yang. Sukha, Bin yang chan tha thê ba thơ yang vươn yang thê ba thơ yang ao chị lên tha thê ba thơ kiếp ba bên yang chan ý thức của gia đình anh em mình ý thức của gia đình anh em mình ý thức của gia đình anh אַ <Sð> קוזאַלא